บ้านะทำไม เจ้านั่นถึงกลับมา
มีอะไร
ลูฟี่ โมปางครับ
ว่าไงนะ
ฮะ
เรือรบโดนจี้ไปอย่างนั้นเหรอ
ทำไมมันเลือกเวลานี้
ไม่รู้จักเข็ดนะจมเรือรบนั่นซะ
อยู่ยิสูมนุษย์เงือกคลื่นทะเลท่าทุ่มข้ามไหล
หาเฮ้ย จินเบชายชาตรีแห่งท้องทะเล
ยังมีอีกคนครับ
เฮ้ย ใคร เออไม่จริงนะนั่นมันชายในตำนานอดีตรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ราชานรกซิลเวอร์เรลลี่